ต้องหาไอ้นี่ก่อนนะที่เป็นว่าแบบผู้หญิงทำแบบเกาะกู้ไม่ได้อ่ะ
เองกว่า
ผู้
เอออุ้มน้องอยู่
ก็มันจริงนี่นะผู้หญิงทำไม่ได้นี่
เอ้ย หยิบมา
ก็ผู้หญิงทำไม่ได้หรอกว่า
ให้ม ดินสอน่ะเก็บซิน่ะ ร้อยกว่าบาทคุ้มไหมล่ะ
ไหนลองพูดมานี่ อันไหนที่ผู้หญิงทำไม่ได้แล้วผู้ชายทำได้
ไม่รู้มัน
โหโหโหเป็นเรื่องแหละ ผู้ชายบวชได้แล้วผู้หญิงบวชได้ไหม
ว่าว่าจะให้ว่าจะให้หัวกับสลายน่ะไม่ยอมนี่
บวชได้เว้ย ชีในสังขร จากก่อกู้กลายไปก่อสู้ซะงั้น ไหนลองพูดมาดิผู้ชายยืนฉี่ได้แล้วผู้หญิงยืนฉี่ได้ไหม ผู้หญิงก็ยืนฉี่ได้เว้ย
ให้อินทำกันบ้านที่
แต่ที่ไม่ยืนฉี่อ่ะเพราะมันเปื้อนเลอะ
หน้าห้อง กันบ้าน
สังเขื่อนเอ้ย
โอ้สบัดเยี่ยว
เอาเป็นว่าเรามาช่วยกันก่อกู้ดีกว่านะไม่ใช่มาก่อสู้กันอย่างนี้ เขาให้ก่อกู้กันเขาไม่ได้ อีนี่ ไม่ได้ก่อสู้กันเข้าใจปะ สังเขื่อน ว่าอย่างไงนะเมื่อกี้พูดอะไร เมื่อกี้พูดอีสังเขื่อนเนาะ ได้ได้ เดี๋ยวเจอกู เฮ้ยนั่นมันมาไอ้กาที่อยู่ในรูนี้ที่ว่า
เฮ้ยจับขาแล้ว แหม
ตัวยังไงเชี่ยเอ้ย
ไอ้นี่นั่นน่ะเป็นการ์ตูนหมึกสีขาวๆอ่ะ เลยมันยังสั่ง
ไหนมึงพูดมาดิว่าใครไปสั่งเขื่อนนะ
มันยังเพิ่มเป๊ปซี่เพิ่มอะไรมันเอามามึงจะเพิ่มมึงเพิ่มอีกมันก็ต้องเพิ่มค่ารถ
ไอสัตว์เอ้ย